สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมนะ วันนี้ก็อยู่กับผม OverMos Channel และตอนนี้เราอยู่กันในเกม Genshin Impact กันนะฮะ แล้วก็สำหรับในวิดีโอเนี่ยเราจะมาไกด์กิจกรรมสีสันวิจิตรแห่งสวนสีม่วงกันฮะ ซึ่งกิจกรรมอันนี้ก็ได้เปิดมาในฉากที่ 2 แล้วด้วยฮะ
うん。
เดี๋ยวในคลิปนี้เราจะมาไกด์กิจกรรมกันว่าในฉากที่ 2 ในบทที่
もっと聞きたいなら、
2 เนี่ย จะมีกิจกรรมอะไรให้เราเล่นแล้วมันเล่นยังไงนะฮะ
リンゴをちょうだいよ。
เดี๋ยวเราเข้าไปเจอกันที่หน้ากิจกรรมกันครับผมนะ โอเคนะตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่กันที่หน้ากิจกรรมกันแล้วนะฮะ โดยก่อนที่เราจะไปเล่นกิจกรรมกันเนี่ยก็เหมือนเดิมเลยฮะ เพื่อนๆจะต้องมาเล่น quest เนื้อเรื่องหลักตรงนี้ในฉากที่ 2 ก่อนนะฮะ ตรงนี้เนี่ยผมก็ได้เล่นเนื้อเรื่องไปแล้วนะฮะ ใครที่อยากจะติดตามเนื้อเรื่องผมจะลงคลิปแยกให้เป็นเฉพาะเนื้อเรื่องเลยนะฮะ คลิปนี้จะมีการไกด์กิจกรรมเท่านั้นจะไม่มีเนื้อเรื่องให้ดูเลยนะฮะ แล้วก็เนื้อเรื่องอันล่างเนี่ยก็จะปลดล็อกตามที่เราเล่นด้านบนเหมือนกัน ตรงข้างล่างเนี่ยจะเป็นเนื้อเรื่องเสริมนะฮะ เพื่อนๆจะเล่นเลยก็ได้ จะไม่เล่นก็ได้ เก็บไว้เล่นมาสุดท้ายก็ได้ อันนี้เนี่ยไม่มีปัญหาฮะ เพื่อนๆสามารถเล่นเสร็จแล้ว แค่อันบนก็เพียงพอแล้วก็กลับไปเล่นตรงนี้ได้เลยเนาะ ก็เพื่อนๆไปเล่น quest เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็ให้กลับออกมาและกดไปที่รายละเอียด quest ฮะ ตรงนี้เนี่ยกิจกรรมในฉากที่ 2 ก็ได้เปิดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะโดยกิจกรรมที่ 2 นี้เนี่ยที่จะให้เรามาเล่นกันฮะ ก็คือกิจกรรมการตีป้อม ก็คือสร้างป้อมตีมอนนั่นแหละฮะ เพื่อนๆน่าจะเคยเล่นกิจกรรมสร้างป้อมมาแล้วมาประมาณครั้ง 2 ครั้งนะฮะ ก็น่าจะเล่นเหมือนเดิมเลย ตรงนี้เนี่ยให้กดมาที่ quest กิจกรรมฮะ แล้วก็กดไปที่ไปยัง quest แล้วก็ล็อก quest ไปคุยกับ NPC ให้เรียบร้อยนะฮะ โอเคนะเมื่อเพื่อนกดล็อก quest เรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ให้กดมาคุยกับ NPC คนนี้เลยฮะ เพื่อนๆก็คุยกับ NPC คนนี้ไปเรื่อยๆเลยนะฮะ จนคุยจบเรียบร้อยเนี่ยกิจกรรมก็จะได้ทำการเปิดให้เพื่อนได้เล่นกันแล้วนะฮะ ก็เมื่อเพื่อนคุย quest กิจกรรมเสร็จเรียบร้อยเนี่ยมันก็จะขึ้นหน้า pop-up นะฮะเป็นการแนะนำ gameplay ขึ้นมาตรงนี้นะฮะเขาจะบอกว่าในเกมหมากรุกเนี่ยในแต่ละด่านนะฮะจะมีการกำหนดลักษณะพิเศษของหมากรุกเอาไว้นะฮะแล้วก็ด้วยการกำหนดกลยุทธ์ตามนี้เนี่ยจะมีลักษณะพิเศษของหมากรุกจะทำให้คุณเนี่ยสามารถเอาชนะได้อย่างปลอดภัยยิ่งขึ้นนะฮะก็เหมือนกับว่าน่าจะเป็นตัวช่วยเราให้เล่นได้ง่ายยิ่งขึ้นเนาะตรงนี้ก็กดผ่านไปเลยฮะแล้วก็ต่อไปเนี่ยจะเป็นเรื่องของการ buff นะฮะก่อนเข้าสู่ด่านเนี่ยผู้เล่นจะสามารถกำหนด CMC ลิขิตฟ้าหรือก็คือ buff ที่เราจะเลือกได้ในแต่ละด่านนะฮะโดยการกำหนด CMC ลิขิตฟ้าเนี่ยอย่างสมเหตุสมผลจะมอบความช่วยเหลือที่ยิ่งใหญ่แก่คุณในระหว่างต่อสู้นะฮะนั่นก็คือการเลือก buff นั่นแหละก็เลือก buff ไปให้เหมาะสมกับ monster ที่เราเจอหรือว่าป้อมที่เราใช้ด้วยนั่นเองฮะ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นเรื่องป้อมนะฮะเรื่องป้อมเนี่ยเขาจะบอกว่าเราสามารถสร้างได้แล้วก็รื้อถอนมันได้แล้วก็วางตำแหน่งที่ถูกต้องก็ช่วยเราจัดการ monster ได้ง่ายยิ่งขึ้นด้วยนะฮะ ต่อมาก็จะเป็นกลไกในด่านนะฮะเพื่อนๆก็สามารถที่จะวางป้อมได้โดยเราจะเสียคะแนนเวทด้วยแล้วก็สามารถใช้คะแนนเวทนี้เนี่ยซื้อ buff CMC ลิขิตฟ้าก็ได้หรือว่าเราใช้กลไกด่านอย่างเช่นกดปุ๊บก็จะสะพานก็จะขาด monster ก็จะตกลงไปกลไกพวกนี้เนี่ยก็จะช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยผ่านได้ง่ายยิ่งขึ้นนะฮะเดี๋ยวเข้าไปในเกมเนี่ยเพื่อนๆน่าจะได้เข้าใจยิ่งขึ้นเนาะตรงนี้ก็เป็นการแนะนำ gameplay แบบคร่าวๆกันไปก่อนนะฮะ ส่วนต่อมาเนี่ยก็จะเป็นตัวเลขบอกค่าเรานะฮะว่า monster เนี่ยเข้าได้กี่ตัวเหลืออีกกี่ตัวถึงจะหมดแล้วก็ตรงนี้เนี่ยคือแต้มที่เราไว้สร้างกลไกหรือว่าไว้กด buff อะไรต่างๆนะฮะแล้วก็จำนวนป้อมในการสร้างก็ได้กี่ป้อมเราสร้างอยู่กี่ป้อมมันก็จะบอกเราตรงนี้นะฮะอันนี้ก็เป็นแค่ pop-up ที่ให้เราเช็คเฉยๆนะฮะ โอเคมานะเมื่อเพื่อนคุยกับ NPC เสร็จแล้วแล้วก็ดูวิธีการแนะนำ gameplay เสร็จแล้วนะฮะก็ให้กลับเข้ามาที่หน้ากิจกรรมอีกครั้งหนึ่งนะฮะแล้วก็ให้เรากดเข้าไปเลยตรงนี้เนี่ยมันก็จะขึ้นภารกิจทั้งหมดที่ให้เราทำในกิจกรรมอันแรกนี้นะฮะก็เพื่อนก็มาอ่านก็ได้นะฮะจัดการเท่าไหร่ได้แต้มเท่าไหร่มันก็จะมีบอกว่าเราจะได้ Primogem ต่อวันหนึ่งเท่าไหร่นะฮะตรงนี้เนี่ยก่อนที่เราจะไปเล่นนะฮะเรากดมาที่การเตรียมวัสดุตรงนี้ก่อนนะฮะตรงนี้เนี่ยเราสามารถมาเช็คก่อนได้ว่าด่านเนี่ยเราจะเจอกับอะไรบ้างศัตรูออกมาทางไหนเราต้องการทางไหนวางป้อมยังไงนะฮะแล้วก็จะมี2โหมดให้เราเลือกก็คือโหมดง่ายกับโหมดที่ยากกว่านะฮะแล้วก็สามารถมาเช็คตรงนี้ได้ฮะเช็ค monster ได้เราเจอกับ monster ตัวไหนบ้างมาในทิศทางไหนบ้างเขาก็จะบอกเราหมดเลยฮะตัวนี้มาทางแรกตัวนี้มาทาง2เพื่อนๆจะได้วางแผนในการวางป้อมได้ถูกต้องนะฮะถ้าเกิดว่าเป็นโหมดยากจะเจอกับตัวอะไรทางไหนเจอตัวอะไรแบบนี้ฮะก็เพื่อนๆก็มาเช็คก่อนแล้วก็วางแผนการวางป้อมได้ถูกต้องนะฮะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น CMC ก็สามารถมาอ่านได้แต่ละคนเนี่ยใช้ CMC ไม่เหมือนกันนะฮะแล้วแต่ป้อมที่เรามาเลือกใช้แล้วแต่ monster ที่เราจะเจอด้วยนะฮะอันนี้ก็มาลองอ่านมาลองเลือกใช้กันได้แล้วก็สุดท้ายนี้จะเป็นป้อมใครที่เคยเล่นอยู่แล้วเนี่ยคุณสมบัติของป้อมเนี่ยมันจะเหมือนเดิมเลยฮะส่วนใครที่ยังไม่เคยเล่นเพิ่งเล่นอันนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกก็ค่อยๆอ่านคุณสมบัติป้อมไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะอันนี้เนี่ยมันไม่ยากเท่าไหร่นะฮะตรงนี้ก็เป็นป้อมตามธาตุแล้วก็ป้อมกายภาพตรงนี้เป็นระเบิดตรงนี้ก็เป็น ตัวล็อกนะฮะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะผลักศัตรูออกไปเมื่อศัตรูมาใกล้นะฮะอันนี้ก็เป็นประมาณนี้ในเรื่องของป้อมนะฮะเมื่อเพื่อนศึกษาอะไรเรียบร้อยแล้วนะฮะก็กดไปที่เข้าท้าทายแล้วก็เข้าเล่นจริงได้เลยนะฮะ ก็เมื่อเพื่อนเข้ามาแล้วเนี่ยมันก็จะคือรูปลักษณ์หน้าตาแบบนี้เลยฮะตรงนี้เนี่ยฉากแรกก็จะเปิดในที่วันแรกก่อนวันต่อไปก็ค่อยๆเปิดมาทีละ1วันนะฮะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถเลือกโหมดได้ทั้ง2โหมดนะฮะโดยสำหรับใครที่เพิ่งมาครั้งแรกเนี่ยจะต้องเล่นโหมดธรรมดาให้ได้แต้ม 1,500 ขึ้นไปก่อนถึงจะปลดอีกโหมดหนึ่งที่เป็นโหมดยากนะฮะและเขาก็จะบอกเงื่อนไขแล้วด้วยว่าโหมดนี้ต้องการเงื่อนไขเท่าไหร่สามารถวางป้อมได้เท่านี้เอาชนะศัตรูด้วยการล่องหนจะได้คะแนนเวทเพิ่มมันก็จะบอกเงื่อนไขถ้าเกิดเป็นโหมดยากเงื่อนไขมันก็จะเพิ่มขึ้นแล้วก็ตัวของป้อมมันจะใช้งานได้น้อยลงหรือก็คือจะยากขึ้นนั่นแหละฮะเดี๋ยวเราจะลองกันที่โหมดธรรมดากันก่อนเนาะมาถึงแล้วก็กดเริ่มเกมเลยฮะ เมื่อเพื่อนกดเริ่มเกมมาแล้วนะฮะหน้าต่อไปมันก็จะขึ้น by CMC ให้เลือกนะฮะเพื่อนๆก็เลือก by CMC ที่คิดว่าตัวเองจะได้ใช้นะฮะแล้วก็ให้ระวังเรื่องของแต้มตรงนี้ด้วยถ้าเกิดว่าแต้มตรงนี้มันเกินหรือว่ามันเต็มเนี่ยมันจะเลือกไม่ได้แล้วนะฮะตรงนี้เนี่ยผมขอเลือก by CMC สักนิดนึงแล้วกันเนาะแล้วก็เดี๋ยวดูกันว่าตอนจบเนี่ยผมจะเลือกแต้มยังไงนะฮะแล้วก็จะเลือกเป็นไฟฟ้าตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเกินเนี่ยมันจะเลือกไม่ได้แล้วนะฮะผมเหลือแค่30แต้มเท่านั้นเพราะฉะนั้นผมต้องเลือกแต้มที่น้อยลงมาอย่างเช่นอันนี้ฮะอันนี้ใช้40อันนี้ใช้10อันนี้ใช้20มันจะเขียนบอกอยู่ตรงนี้เนาะเพื่อนๆก็มาเช็คกันได้ตรงนี้เนี่ยผมขาดอีก10เนาะผมก็กดอะไรไปก็ได้ฮะอีกสัก10มันจะได้ครบนะฮะเดี๋ยวเอาอันนี้เพิ่มไปด้วยฮะครบแล้วฮะ120เมื่อเพื่อนเลือกการ์ดครบแล้ว set up อะไรเรียบร้อยแล้วนะฮะกดที่เริ่มเกมไปกันได้เลยฮะตรงนี้เนี่ยมันก็จะให้เราเลือกตัวละครอีกครั้งหนึ่งนะฮะเราจะเอาตัวละครไหนไปก็ได้แล้วแต่เราเลยนะฮะผมก็เอาเซตนี้ไปเลยนะฮะกดเริ่มเกมครับผมโอเคมานะตอนนี้แล้วก็เข้ามาอยู่ในเกมกันแล้วนะฮะตรงนี้เนี่ยมันจะมีเวลาให้เราเตรียมการอยู่ที่10นาทีด้วยกันนะฮะเพื่อนๆก็ทำการ set up อะไรให้เรียบร้อยนะฮะตรงนี้เนี่ยตัวเกมจะทำการวางป้อมมาให้เราก่อนแล้วนะฮะ6ป้อมเพื่อนๆถ้าเกิดไม่ชอบก็สามารถกดไปที่สร้างกดรื้อกลับก็ได้กดย้ายก็ได้อันนี้ก็แล้วแต่เลยนะฮะผมก็ให้มันวางเอาไว้ตรงนี้แล้วกันแล้วก็ผมจะวางป้อมไฟฟ้าตรงนี้สักอันหนึ่งนะฮะป้อมไฟฟ้าเนี่ยเราใช้100แต้มดูที่ตรงนี้ฮะเราจะมาถึงเราจะมีอยู่ที่800นะฮะก็วางเลยฮะข้างบน3ป้อมแล้วนะผมจะวางป้อมด้านล่างเป็นป้อมไฟสักหน่อยนะฮะป้อมไฟสักหน่อยฮะเพราะว่าผมเอาการ์ด buff ไฟมาเยอะนะเพื่อนๆต้องเช็คด้วยนะฮะว่าเอาการ์ดอะไรมาถ้าเกิดว่าเอาการ์ดอันนั้นมาเยอะก็พยายามวางป้อม
走るより飛ぶ方が早いよ。
ที่เราเอามาเยอะๆนะฮะตรงนี้ก็ผมเหลือไฟฮะวางฮะตรงนี้เนี่ยผมวางป้อมครบหมดแล้วนะฮะก็คือเต็ม14ป้อมแล้วเมื่อเพื่อน set up นู่นนี่นั่นพร้อมแล้วฮะก็กดไปที่ตัว P ฮะแล้วกดเริ่มเกมเลยฮะตรงนี้เนี่ย monster ก็จะเดินมาเรื่อยๆนะฮะแล้วก็ตัวละครที่เพื่อนๆเอามาเนี่ยเพื่อนๆสามารถโจมตีใส่ monster ได้นะฮะแต่ว่ามันจะไม่ทำ damage เนาะนี่ฮะมันจะแปะธาตุได้ถ้าเกิดว่าใครมีตัวลมเนี่ยสามารถกดยกแล้วก็ผลักมันตกลงไปได้เลยเช่นเดียวกันนะฮะหรือว่าจะเอาตัวละครไฟหรือไฟฟ้าเนี่ยมาแปะธาตุใส่มันได้ฮะแล้วก็ให้ป้อมเราเนี่ยเป็นคนทำ
足元に気をつけて。
combo ธาตุก็ได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นการเลือกตัวละครมาเนี่ยก็มีผลเหมือนกันนะแต่ว่ามีผลค่อนข้างน้อยนะฮะอันนี้ก็เราก็ยืนดูไปเรื่อยๆเลยฮะยืนดู monster ไปเรื่อยๆเลยตรงนี้ในคะแนนกับผมก็จะขึ้นบอกตรงนี้เนาะว่าเรามีกี่คะแนนนะฮะแล้วก็ monster ที่เราต้องกำจัดเนี่ยมีอยู่อีกกี่ตัวนะฮะมีอยู่80กว่าตัวเราก็รอมันไปเรื่อยๆเลยฮะตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีกลไกพิเศษเนาะเมื่อเรากดแล้วเนี่ยมันจะปิดทางตรงนี้ฮะให้เรากดตอนที่ monster ที่มันเก่งๆมาหรือว่าป้อมเราไม่ไหวนะฮะเดี๋ยวต่อไปน่าจะได้เห็นเนาะตรงนี้ก็ยืนชิวๆฮะ โอเคมาตอนนี้ก็กำลังเดือดเลยฮะเริ่มมีเจ้า Ruin Guard วิ่งขึ้นมาแล้วนะฮะถ้าเกิดว่าเพื่อนเนี่ยไม่ไหวจริงๆก็ให้กดปิดเส้นทางตรงนี้เลยฮะผมแนะนำว่าควรจะปิดเส้นทางตอนที่ monster อยู่บนสะพานนะฮะมันจะร่วงลงไปเดี๋ยวผมจะปิดให้ดูฮะแบบนี้มา2ตัวเลยผมจะรอมันขึ้นสะพานทั้งคู่นะฮะแล้วก็กดฮะ มันจะตกแบบนี้เลยฟรีๆทั้ง2ตัวเลยนะฮะแล้วก็สำหรับ monster ตัวไหนเนี่ยที่มันบังเอิญหลุดผ่านเข้าไปได้เนี่ยเพื่อนๆก็ไม่ต้องซีเรียสเนาะเพราะว่ามันนับแค่แต้มที่เราทำได้เฉยๆนะฮะเพราะนั้นอาจจะหลุดบ้างตัว2ตัวก็ไม่ต้องซีเรียสนะฮะ อ่ะตีไปฮะผมก็ช่วยผสมธาตุได้นะฮะตัวละครเราเนี่ยสามารถช่วยแปะธาตุแล้วก็ผสมธาตุกับป้อมที่ยิงใส่ monster ได้นะฮะ ตรงนี้ก็เหลือแค่อีก15ตัวเท่านั้นนะฮะถ้าเกิดว่ามีตัวใหญ่มาอีกเนี่ยผมจะปิดเส้นทางอีกนะผมบอกเลยว่าปิดเส้นทางเนี่ยค่อนข้างสำคัญมากๆนะอ่ะผมจะปิดเจ้าตัวใหญ่นี้ฮะ อึ๊บ แล้วก็หล่นไปเลยฮะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยปิดเร็วเกินไปนะฮะมันจะเดินค้างอยู่ตรงนี้แล้วมันจะไม่ตกนะฮะเพราะฉะนั้นก็ต้องปิดให้ถูกจังหวะด้วยนะฮะอ่ะ มีอีกตัวเลยนะฮะผมจะรอปิดตัวนี้ตอนที่มันยืนอยู่กลางสะพานนะฮะเหมือนเดิมเลยแล้วก็ปิดฮะ ตกเรียบร้อยฮะเท่านี้เองฮะง่ายๆโหมดยากเนี่ยก็เล่นเหมือนกันแต่ว่าพวก monster มันก็จะมาเยอะกว่านี้นะฮะอันนี้ก็จบเกมไปแล้วนะฮะมันก็จะขึ้นบอกเราว่าเรากำจัดศัตรูได้เท่าไหร่แล้วก็เราได้คะแนนสุดท้ายเท่าไหร่เท่านี้เองนะฮะ โอเคนะเมื่อเพื่อนๆเล่นกิจกรรมจบแล้วนะฮะก็ให้กลับมาที่หน้ากิจกรรมอีกสักครั้งหนึ่งนะฮะแล้วก็เข้าไปดูของรางวัลเรากันได้เลยฮะตรงนี้เนี่ยของรางวัลเราจะต้องเล่นทั้ง2ฉากเลยนะก็คือโหมดง่ายเมื่อเล่นโหมดง่ายแล้วนะเพื่อนๆจะได้30 Primogem แล้วก็พวกของรางวัลเงินโมราสมุดทั่วไปนะฮะแล้วมันก็จะเหลืออีก30 Primogem เพื่อนๆจะต้องไปเล่นในโหมดยากหรือก็คือโหมดข้างๆกันซึ่งแต้มที่ต้องการเนี่ยก็แค่ 1,500 หรือ 2,500 เท่านั้นก็จะได้รับของรางวัลทั้งหมดแล้วนะฮะซึ่งวิธีการเล่นเนี่ยก็เหมือนเดิมเลยฮะเหมือนผมได้ไกด์ไปเลยมันก็จะขึ้นเงื่อนไขที่ยากกว่าเดิมอย่างเช่นสร้างป้อมได้น้อยกว่าเดิมบ้างต้องทำเงื่อนไขอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นบ้างฮะเพื่อนๆกดเสร็จแล้วแล้วก็ไปเลือกการ์ดต่อแล้วก็เข้าไปในเกมก็ gameplay ก็จะเป็นประมาณนี้ฮะเล่นง่ายๆไม่จำเป็นจะต้องมาเตรียมวัสดุมาอัพป้อมให้ยุ่งยากเลยฮะป้อมเนี่ยมันจะอัพให้เราอยู่แล้วเรามีหน้าที่แค่สร้างแล้วก็กันศัตรูให้ได้อย่างดีเท่านั้นฮะแล้วก็พยายามเลือก buff ที่มีประโยชน์กับตัวละครเรามากที่สุดนะฮะแล้วก็เราสามารถเลือกซื้อ buff ได้ในเกมเนาะอันนี้ก็เป็นประมาณนี้ฮะ แล้วก็ต่อมาเนี่ยเพื่อนๆก็มาเช็ค monster ให้เรียบร้อยวางแผนให้เรียบร้อยโดยรวมเนี่ยผมบอกเลยว่ามันไม่ยากฮะ monster เนี่ยสามารถปล่อยหลุดได้ไม่จำเป็นจะต้องห้ามหลุดเลยนะฮะหลุดบ้างตัวหนึ่ง2ตัว3ตัวเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถเก็บกรรมจนครบได้อย่างแน่นอนฮะโดยรวมในกิจกรรมนี้จะได้ฉากละ60 Primogem นะฮะมีทั้งหมด4ฉากเนี่ยจะเปิดทุกๆ1วันนะฮะก็ใช้เวลาประมาณ 2-3 วันเนี่ยก็น่าจะครบหมดแล้วนะฮะวันละ60เนี่ยเพื่อนๆจะได้จากกิจกรรมนี้อย่างเดียวนะฮะทั้งหมดเนี่ยสูงถึง 240 Primogem เฉพาะกิจนี้กิจเดียวนะฮะยังไม่รวมเนื้อเรื่องหลักยังไม่รวมเนื้อเรื่องย่อยถ้าเกิดว่ารวมด้วยของวันนี้เนี่ยได้ประมาณ300กว่า gem เลยทีเดียวนะฮะเรียกได้ว่าค่อนข้างเยอะนะและก็ยังไม่รวมจากฉากแรกด้วยผมบอกเลยว่ากิจนี้เนี่ยพลาดไม่ได้ทั้งช่วงเดียวฮะเพราะว่าทุกช่วงเนี่ยมันให้ Primogem ค่อนข้างเยอะถ้าเกิดว่าเพื่อนเล่นครบทุกช่วงไม่พลาดเลยเนี่ยผมบอกเลยว่าไม่ต่ำกว่า 1,000 Primogem อาจจะเกือบๆ 2,000 เลยก็ว่าได้ฮะอันนี้ก็เป็นคร่าวๆสำหรับกิจกรรมอันที่2กิจกรรมสร้างป้อมนะฮะ โอเคนะก็จบไปแล้วสำหรับการไกด์กิจกรรมสีสันวิจิตรแห่งสวนสีม่วงในฉากที่2นะฮะฉากที่2เพื่อนๆก็เหมือนเดิมเลยฮะต้องไปเล่นกิจกรรมเนื้อเรื่องหลักก่อนนะฮะส่วนเนื้อเรื่องย่อยเนี่ยเล่นก็ได้ไม่เล่นก็ไม่เป็นไรนะฮะส่วนการตีป้อมเนี่ยผมบอกเลยว่าเล่นค่อนข้างง่ายนะเพราะว่าเราจะปล่อย monster หลุดกี่ตัวก็ได้ไม่ว่านะฮะขอแค่แต้มของเราเนี่ยเพียงพอกับคะแนนที่มันต้องการเนี่ยก็สูงสุดอยู่ที่ 2,500 นะฮะแล้วก็ต้องเล่น2โหมดหรือว่าเล่นแค่2รอบต่อ1วันเท่านั้นนะฮะเพื่อนๆก็ได้แล้วการ์ดก็ไม่ต้องหาเพราะว่ามันสุ่มมาให้เราอยู่แล้วนะฮะเราสามารถเลือกเองได้เลยแล้วก็ป้อมเนี่ยมันอัพมาให้เราอยู่แล้วไม่ต้องมาเสียเวลาเล่นหลายรอบเพื่ออัพป้อมผมมองว่าค่อนข้างดีเลยนะแล้วก็เล่นทุกวันเนี่ยเล่นครบจะได้สูงถึง240 Primogem ถ้าเกิดรวมกิจกรรมด้วยก็จัดไปประมาณ300กว่าๆเฉพาะแค่กิจช่วง2แค่ช่วงเดียวนะฮะอันนี้ก็เป็นวันนี้สำหรับกิจกรรมตีป้อมหรือว่าสร้างป้อมนะฮะเหมือนเดิมเลยใครมีคำถามอะไรสงสัยตรงไหนนะฮะก็คอมเมนต์เข้ามาสอบถามผมได้ที่ล่างคอมเมนต์คลิปนี้เลยนะฮะแล้วก็เหมือนเดิมนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทางช่องผมนะฮะสำหรับคลิปวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วผมนะบ๊ายบาย